ยังไงครับตอนนี้ฮะ น้องนบ จวบโอ้โหเล่นระยะกลาง กับระยะไกลครับน้องนบตอนนี้ จวบโอ้โห เอาว่ะ ไฮไลท์โอ้ยเรียบเรียบร้อยอ่ะโอ้โหน้องหงายท้องไปเลยครับอะไรอะไรเต้นเต้นเต้นโชว์และยังไงฮะเต้นโชว์ เรียบร้อยฮะเต้นโชว์เหรอเต้นโชว์เหรอใครมีหัวสัตว์หัวเสือหัวลิงหัวเป็นพวกสัตว์อะใส่มาหน่อย นะครับ เออ แล้วใครไม่มีก็ถือว่าเป็นนายพรานไป ก็ไปไปตามนั้นแหละนะครับ เอ้ยเอาไอเสือว่ะ ไอเสือให้แกไปฮะโอ้ย อ่า ที เค เค เรือนพี่อะไรวะ เกมหน้าผมแก้มือแน่ไป อย่าลืมนะ บอกเลยกูฟาริวไอฟาดบอกระยะกลางผมว่าไม่แพ้ใคร นี่ไงบุคคลที่แข็งแกร่ง เพื่อนผมต้องได้ที่หนึ่ง จัดไปโบเขาให้ กระโดดโฉบ โอ้แล้วเรียบร้อย ฉีดยาอึกอักโอ้และออดิวเรียบร้อยครับผม